สวัสดีครับผมคริสโตเฟอร์ไรท์นะครับ ส่วนนี้คือม้าคู่ใจผมเองครับ
ค่ะ นินมังกรค่ะเฮ้ย
ครับ ใช่
สากร
อืม
นี่สุสาครเหรอ โอ้โหเหม่งเจียว
<laughs> อ่า
อาตุยค่ะ พุทธชาติค่ะ
อืม
เป็นม้าของรายการนี้ค่ะ
นะ
ครับอาไก่ครับเป็นม้าตัวผู้ของรายการนี้ครับ
ครับก็พวกเราเป็นพิธีกรรายการ Chris Delivery ก็ทำมา แปด ปีละ รายการก็ยังรักษาคอนเซ็ปต์ก็คือสอนภาษาอังกฤษที่หนึ่งแน่นอนก็คือสนุกเน้นตลกสองก็คือแน่นอนคือง่ายแล้วก็สามคือเป็นภาษาที่เราใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันครับคือว่าใช่ครับก็คือในการในการที่เราจะเล่นกับคำเนี่ยก็คือว่าอันที่อันดับที่หนึ่งเพื่อเป็นวิธีการจำศัพท์ง่ายๆนะครับอย่างเช่นอ่ะเมื่อกี้ก็เพิ่งเล่นไปแล้วก็เป็นคือมันเป็นอ่าเขาเรียกว่าเหมือนแบบเป็นวิธีในการจำของผมแล้วกันว่าอย่างเช่นน้ำเก๊กฮวยมันจะเรียก
จุดเด่นจุดเด่น
chrysanthemum ไปสอนเขาก็จะโอ้โหยากจัง
อุ้ยยาว
ผมอ่านง่ายๆ Chris and the mom Chris แล้วก็แม่มาด้วยอย่างเงี้ย so Chris and the mom เอามารวมกันเป็น chrysanthemum เขาก็จะเออมันก็จะง่าย
เขาเอาเทียบภาษาอังกฤษกับไทย
ก็คือพูดง่ายคือรายการก็คือจะเป็นเงี้ยฮะก็คือว่าจะต้องพยายามก็คือจะต้องพยายามใส่ทั้งทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ก็คือความเฮฮาของพิธีกรกับพวกแขกรับเชิญเข้ามาถ้าผมนิยามขึ้นมาคือผมเรียกว่า
เปลืองเวลา
วี ไอ พี English so วี ไอ พี English ก็คือ V vocabulary I idioms P pronunciation แล้วก็ S ก็คือ sentences ก็คือศัพท์สำนวนการออกเสียงและประโยคสำเร็จรูปเราจะมีสำนวนเยอะครับอย่างเช่นสักหนึ่งสำนวนให้ที่จำจากรายการได้อ่า
Don't judge the book by its cover.
แปลว่า
นี่
ให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา แฮ่
แฮ่
เออ
ดูหนังสืออย่าดูที่หน้าปกอย่างเดียว
แฮ่
แฮ่ถูกแล้ว
ก็นั่นนะฮะ
อย่าไปตัดสินคนจากอะไรตื้นๆ
จากภายนอกอะไรเงี้ยครับใช่ก็แล้วก็
ภายนอก
pronunciation ต่างๆอย่างเช่นจะสอนคำว่า jealous ก็วิธีการจำก็เหมือนแบบเจเลิศนะเนี่ยเจเลิศโอ้ยขอบคุณนะที่ชมบ้าเขาด่าว่าเจเนี่ยอิจฉาขี้ฉาขี้หึงเงี้ยเราก็จะจำได้ว่าเป็นเป็น
เจเลิศเจเลิศ
reference ว่าเป็น jealous อะไรเงี้ยฮะก็รายการ Chris Delivery นะครับเป็นรายการที่พยายามสอนภาษาอังกฤษเพื่อคนไทยโดยเฉพาะนะครับด้วยด้วยใจมาตลอด แปด ปีแล้วนะครับก็สำหรับพี่น้องชาวไทยในหมู่มากแล้วกันก็อยากจะฝากรณรงค์นิดนึงว่าภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่กำลังมาเริ่มมามากขึ้นเยอะทุกวันนี้ขนาดภาษาไทยกันเองเรายังมีผสมภาษาอังกฤษอยู่ในภาษาไทยเยอะมากดังนั้นเนี่ยก็คืออยากจะฝากให้ลอง เปิดใจเนี่ยนะฮะ เปิดปาก เปิดหูตาของเรา แล้วก็พยายามลองรับภาษาอังกฤษขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเราจะได้กลายเป็นมนุษย์เกินร้อย ถามยังไงครับ ภาษาไทยเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ให้พูดได้ถูกต้อง แต่พอเราได้ภาษาอังกฤษสักยี่สิบ สามสิบเนี่ย เรากลายเป็นมนุษย์เกินร้อยแล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็คือ ก็ฝากเลยนะว่าภาษาอังกฤษมันสำคัญแล้วแหละ แล้วก็เราจะได้ไปปฏิสัมพันธ์กับคนชาติอื่นครับ ไม่ว่าจะชาติหน้าหรือชาติที่แล้วนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต่างประเทศไม่ใช่ว่าภพชาติ
นะ อ๋อต่างประเทศ อ๋อ ทุกวันเสาร์สองโมงห้านาทีทางช่องห้า ณ ตอนนี้